สาธุโอกาสบัดนี้ข้าพเจ้า สมมติพราหมณ์ได้กล่าวประกาศองค์การบวงสรวงอัญเชิญเหล่าเทพเทวายดาเจ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วทิศาดลได้เสด็จลีลามาสโมสรโดยพร้อม
สวัสดีครับ พบกับผมทั่วไทยไปกับ บิ๊กแอ๊ด นำความเป็นสิริมงคล โชคดี ร่ำรวยเฮงเฮง สมความปรารถนา ทุกสิ่งทุกประการ วันนี้นำพระผงพุทธคุณศักดิ์สิทธิ์ มาให้ทุกท่านได้ชมกัน และก็ต้องบอกว่าถ้าท่านไหนได้พบได้เจอได้เห็นในรุ่นนี้หรือมีอยู่แล้วนะครับ เก็บสะสมบูชาติดตัว บูชาติดบ้านติดรถ เป็นสิริมงคลโชคดี ท่านว่าไว้ แคล้วคลาดปลอดภัยมหานิยมมามากมาย อธิษฐานสิ่งหนึ่งสิ่งใดแล้วสำเร็จทุกประการ ท่านว่าไว้มีเคล็ดลับในการอธิษฐานให้ตั้งนะโมสามจบ และอธิษฐานระลึกนึกถึงคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณ คุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ และอธิษฐานตามความปรารถนา จะสำเร็จได้แน่นอน ลืมนะครับ ถ้าท่านใดได้พบได้เห็นได้เจอนะครับ พุทธผงพุทธคุณรุ่นนี้ต้องเก็บเป็นสิริมงคลเลยนะครับ รายการทั่วไทยไปกับ บิ๊กแอ๊ด นะครับ ก็มานำมาให้ชมกันนะครับ ก็เป็นสิริมงคลกับตัวผมกับรายการกับทุกๆท่านด้วยนะครับ หรือถ้าหลายท่านนะครับ เกิดมีประสบการณ์เกี่ยวกับพระที่ผมนำมาให้ชมกันนะครับ ก็สามารถเขียนมาโทรมาไลน์มานะครับ คุยกันได้เป็นประสบการณ์ดีๆ ผมก็ขออนุญาตในการที่จะมาเล่าให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านได้ฟังได้เป็นสิริมงคลต่อไปนะครับ ก็ขอบารมีพระผงพุทธคุณศักดิ์สิทธิ์ได้คุ้มครองทุกท่าน ให้โชคดีแคล้วคลาดปลอดภัย ให้สมมุ่งมา่ปรารถนาและเฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับ และมีพระในรุ่นต่างๆ ในรุ่นอื่นๆ บิ๊กแอ๊ดก็จะมานำให้ทุกท่านได้ชมกันในครั้งต่อไปนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการเป็นอย่างดีนะครับ พูดผิดบ้างอะไรบ้างก็ต้องขอโทษนะครับ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ